สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 กล่าวกับนักศึกษาหลักสูตรวัคซีนเพื่อชีวิตสมาคมพนักงานสอบสวนข้าราชการเจ้าหน้าที่ตอนหนึ่งถึงการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาว่าหนักกว่าปี 2554 ทหารกัมพูชามีความสูญเสียจำนวนมากและมีการหยุดยิงแต่เป็นการหยุดยิงชั่วคราวอยู่ระหว่างการเจรจาเขาก็ใช้สูตรเดิมคือการวางทุ่นระเบิดบอกไม่ได้วางเจรจาอย่างไปพูดอีกอย่าง ทำอีกอย่าง ถามว่าน่าคบหรือไม่ แต่ยอมรับว่ามีบางคนอยากคบตนไม่ได้พาดพิงใครจะคบใครอยากให้คิดให้ดี พลโทบุญสินยืนยันว่าภูมะเขือพื้นที่เราควบคุมได้อยู่ในอธิปไตยของไทยเราไม่ได้ลุกล้ำใครแม้จะมีผู้ใหญ่ถามว่าได้รุกประเทศเขาหรือไม่ตนไม่สนใจอดีตไม่สำคัญแต่ปัจจุบันต้องเอาออก ส่วนปราสาทพระวิหารเราแพ้คดีไปแล้วได้คุยนักกฎหมายมี2วิธีได้คืนมา ยื่นต่อศาลโลกใหม่คำตัดสินนั้นไม่ชอบธรรมกับฝ่ายไทยให้ศาลโลกทบทวนเนื่องจากมีปัจจัยเอื้อกับไทยทั้งทางกายภาพเป็นของไทย ฝั่งเขาเป็นหน้าผา แต่ต้องขอดูข้อกฎหมายเพราะทั่วโลกยอมรับหมดแล้วว่าเป็นของกัมพูชา แนวทางต่อมาใช้กำลังเข้ายึดแต่ทั่วโลกตำหนิปัจจุบันกัมพูชาปิดตายปราสาทพระวิหารแม้ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทยแต่เขาไม่ให้ขึ้นและเขาทางขึ้นฝั่งเขาแต่คืบหน้าไม่มาก พลโทบุญสินยังกล่าวถึงเรื่องการวางรั้วลวดหนามว่าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ส่วนจังหวัดสระแก้วบ้านหนองจานพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคหนึ่งการวางรั้วลวดหนามตามแผนที่ 1/50,000 เราให้เขาอยู่มานานยุคเขมรแดงไม่ทวงกันตั้งแต่แรกในเวลานี้เขาอยู่ในแผ่นดินไทยถือเป็นวิธีปฏิบัติกองทัพไทยอยู่หน้างานตรงนั้นจะถือว่าดำเนินการอย่างไรปัจจุบันมีการวางรั้วลวดหนามประกาศอาณาเขตการรื้อลวดหนามเท่ากับรื้ออาณาเขตไทย ส่วนพื้นที่กองทัพภาค2มีพื้นที่เช่นนี้ที่ช่องอานม้าปราสาทตาเมือนธมมีการวางรั้วลวดหนามไว้ทั้งหมดหากมาแตะรั้วผมต้องทำใจ ผมถือว่าแตะอธิปไตยไทยถ้าอยากรู้ว่าจะทำอย่างไรก็ลองมาแตะดูและยืนยันรั้วพื้นที่กองทัพภาค2อยู่ชั่วกาลประวัติศาสตร์สำหรับปราสาทตาเมือนธมปิดตายรั้วลวดหนามขึงแล้วขึงเลยไม่เอาออกจะขึ้นมาต้องใช้วีซ่าใช้พาสปอร์ต พลโทบุญสินบอกว่าตนไม่ขอวิจารณ์เรื่องในอดีตน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีต่อการที่หยวนหยวนและเป็นนโยบายตามห้วงเวลาและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ๆน้องๆยุคนั้นเพราะอะไรยอมให้กัมพูชาขึ้นมาปราสาทตาเมือนธมหรือมองเป็นเพื่อนสนิทกลายเป็นประเพณีทำให้ปิดไม่ได้ ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาค 2 แถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา สถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบโดรนบริเวณช่องอานม้า 4 ครั้ง 8 ลำพื้นที่สัตตโสมภูผีโดนตวน 7 ครั้ง 23 ลำและพื้นที่ช่องสายตะกู 1 ลำปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด กองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์การดูแลผู้อพยพอำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน 50 ในพื้นที่อุบลราชธานี 10 58 คนและในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ 40 424 คนปัจจุบันมียอด 482 คนเนื่องจากมีความวิตกกังวล ทั้งนี้ทางฝ่ายปกครองได้จัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าดูแลพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานด้านจิตอาสาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์นายเกรียงศักดิ์สมจิตรองผู้ว่าราชการบุรีรัมย์ผู้นำส่วนราชการผู้นำชุมชนในพื้นที่และประชาชนจิตอาสาร่วมงานกิจกรรมโครงการประตูแห่งเกียรติยศสดุดีทหารกล้าซึ่งบริษัททอศักดิ์สิทธิ์อลลอยสแตนเลสอินเตอร์จำกัดจัดทำประตูและช่องรั้วพร้อมม้านั่งจำนวน5ตัวส่งมอบให้กับครอบครัวร้อยตรีธีรยุทธ์กระจ่างทองที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์และบริษัทได้มอบม้านั่งอีกจำนวน5ตัวให้แก่ครอบครัวของสิบเอกธีรพลเพียขันทีนายทหารพรานที่บาดเจ็บณอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหารและครอบครัวต่อไป ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมทบ 25 พันเอกธนาคมเลื่อนทอง พร้อมด้วยจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและมทบ 25 เยี่ยมเยียนพบปะพูดคุยให้กำลังใจสอบถามถึงปัญหาข้อขัดข้องมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ 60 หลังคาเรือนณอำเภอปราสาทและอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ประชาชนรู้สึกดีใจและขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับการดูแล